สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็น คลิปงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ 1000 วัตต์ 2 ตัว นะครับ แต่รู้สึกว่า จะแพ็คมาไม่ค่อยดีนะครับ นี่นะฮะ ไม่รู้จะเกิด ความเสียหายหรือเปล่านะครับ แพ็คมาแล้วมันสั่นคลอนได้ก็อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ นี่นะครับก็เกิดความเสียหาย นิดหน่อยนะครับ ตัวฝาประกบ ตัวนี้เพเยอออกมานะครับ ก็เกิดจากการแพ็ค ไม่แน่นหนา นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ไม่มีรอยมีรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะฮะจากการที่มันถูกัน นะครับ ก็2ตัวนะครับกริดไทย 1,000 วัตต์ ทั้ง2ตัวเลย อาการเสีย ก็ เหมือนกันทั้ง2ตัวก็คือ error ไฟแดงไม่รันนะครับเดี๋ยวทำตัวนี้ก่อน ก็ ตัวเครื่องฟิวส์ขาดนะครับฟิวส์ขาดมี MOSFET ช็อตนะครับ แต่ว่าลูกค้าใช้งาน มัน ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับการใช้งานเนี่ยเราต้องหมั่นถอดมาเป่าฝุ่นนะครับเพราะว่ากริดไทเนี่ยมันมีพัดลมดูดอากาศ ระบายความร้อนนะฮะมันก็จะดูดพวกฝุ่นพวกอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นใช้งานเนี่ย สักเดือน2เดือน นะครับก็ให้แกะมาเป่าฝุ่นครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยลองดูนะฮะ เป็นคราบขี้เกลือ นะครับเพราะว่าฝุ่นพวกนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นสาเหตุ ทำให้กริดไทเสียหายได้นะครับ ครับ MOSFET ตัวนี้ช็อตนะครับ MOSFET ตัวนี้ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาดนะครับก็จากการถอดเปลี่ยนนะครับ ครับก็เปลี่ยน MOSFET กับฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดู เช็ครูปแบบสัญญาณกันนะครับ ว่ารูปแบบสัญญาณปกติหรือเปล่านะครับ เมื่อสักครู่ผมลองจ่าย AC เข้าไปแล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรช็อตแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะไปเร็วหน่อยนึงไม่อธิบายอะไรเยอะ นะครับ เพราะว่างานซ่อมแต่ละคลิปก็จะคล้ายๆกัน นะครับ ก็ใช้ scope จับดูรูปคลื่นนะครับ อันนี้ MOSFET ตัวที่1นะฮะ นี่นะครับคือสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับ โวลต์ peak to peak 11.4 สัญญาณปกตินะครับ ก็ไปตัวที่ 2 เลย สัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับ โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.5 นะครับ สัญญาณปกติครับ ตัวที่ 3 นะครับ สัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12 โวลต์ สัญญาณปกติครับ ตัวที่ 4 โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.9 นะครับ สัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์ สัญญาณปกติทั้ง 4 ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้สัญญาณ ทางฝั่ง AC นะครับปกติแล้วหลังจากที่เราได้เปลี่ยน MOSFET และฟิวส์นะครับ ก็ ต่อไปจะทดสอบ run เบื้องต้นนะครับ ทดสอบ run เบื้องต้นเพื่อดูว่ามันทำงานได้หรือเปล่านะฮะโดยการป้อน ไฟ DC 42 โวลต์นะครับ กระแส 3 แอมป์กระแส limit 3 แอมป์นะฮะแรงดัน 42 โวลต์ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูกันว่า มันจะผลิตไฟ ได้ ถึง 100 วัตต์หรือเปล่านะครับ ถ้ามันผลิตไฟได้ไม่ถึง100วัตต์ก็แสดงว่ายังไม่ปกติแต่ว่าถ้าผลิตไฟได้เกิน100วัตต์ นะครับ ก็แสดงว่ามันผลิตไฟได้ปกติแล้วนะฮะก็จ่ายไฟ DC นะครับ42โวลต์ นะครับออนดู โอเคนะครับเริ่มรัน ดูกำลังวัตต์กัน นะครับพีคสูงสุดขึ้นไปที่105วัตต์นะครับก็แสดงว่ามันปกติแล้วนะฮะผลิตไฟได้ปกติแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาพีคขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ นะครับพีคสูงสุดอยู่ที่108วัตต์นะครับโอเค อันนี้กริดไททำงานแล้ว ผลิตไฟออกทาง ด้าน AC ปกตินะครับ ก็ เดี๋ยวผมทำความสะอาดนะฮะ ค่อนข้างที่จะฝุ่นพอสมควรเลยนะครับก็เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับล้าง แผ่นปริ้น นะครับแล้วก็ประกอบ เรามาทดสอบที่กำลังสูงๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบที่ กำลังวัตต์สูงๆกันนะครับ limit กระแสที่18แอมป์ แรงดัน42โวลต์ นะครับจ่าย AC บายพาส ก็เดี๋ยวกำลังวัตต์นะครับ ที่มันผลิตได้เนี่ยจะต้องเกิน600วัตต์นะครับถึงจะปกติถ้าผลิตได้ ไม่ถึง600วัตต์ก็แสดงว่ายังผลิตกำลังได้ไม่ปกตินะครับ ทดลองเลย ลองดูกำลังวัตต์ทาง AC จะต้องเกิน600วัตต์นะครับ ถ้าไม่ถึง600ก็คือไม่ปกตินะครับแต่ว่าถ้าเกิน600วัตต์ ขึ้นไปก็คือปกติ607วัตต์นะครับ จะเห็นว่ามันพีคขึ้นไปสูงสุดที่607วัตต์นะฮะ ก็แสดงว่ามันปกติแล้วนะครับ แต่ว่าวัตต์มันตกลงมาเพราะว่า power supply โวลต์มันตกนี่นะฮะ623วัตต์ นี่นะครับ นี่นะฮะ622นะครับเราดูวัตต์ที่สวิงสูงสุดนะครับ620นะครับ ก็โอเคนะครับ กริดไทตัวนี้ ผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับหลังจากที่เราซ่อมเปลี่ยน MOSFET กับเปลี่ยนฟิวส์นะฮะอาการก็คือ error ไม่ run นะครับ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์กลับมา run ได้แล้วก็ผลิตไฟได้ปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวไปเร็วหน่อยนึงนะฮะก็ เดี๋ยวประกอบปิดฝานะครับแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งขึ้นมาซ่อม เพราะว่า2ตัวมาด้วยกันให้มันอยู่ในคลิปเดียวกันเลย นะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมประกอบตัวนี้นะครับเดี๋ยวไอ้ตัวขึ้นมาซ่อม ตัวที่2ก็ อาการเดียวกันกับตัวแรกนะครับก็คือ Error ไฟแดงไม่รัน นะครับก็ มาแกะซ่อมกันเลย ครับก็ MOSFET ตัว นี้เสียเหมือนกันกับตัวแรกเลยนะครับ เป็น MOSFET ตัวที่2นี่นะครับ เหมือนกับตัวแรกเลยเสียตัวเดียวกันเลย นะครับแล้วก็ฟิวส์ขาดนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET กับฟิวส์นะครับ ครับเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไป วัดรูปคลื่นสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง4ตัวนะครับเหมือนตัวแรกนะฮะ ผมลองจ่ายไฟเข้าแล้วมันไม่ช็อตแล้วนะครับก็ วัดดูรูปคลื่นกันนะครับอันนี้ MOSFET ตัวที่1นะครับ สัญญาณ สี่เหลี่ยม50 เฮิรตซ์นะฮะโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.4 สัญญาณปกติครับ ตัวที่2นะครับสัญญาณสี่เหลี่ยม50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.5 สัญญาณปกติครับ ตัวที่3สัญญาณสี่เหลี่ยม50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.1 12.0 นะครับสัญญาณปกติครับ ตัวที่4สัญญาณสี่เหลี่ยม50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.1 สัญญาณปกติทั้ง4ตัวแล้วนะครับ ก็ เมื่อสัญญาณปกติแล้วก็ทดสอบรันเบื้องต้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวจะ limit กระแสไว้ที่3แอมป์แรงดัน42 โวลต์ DC นะครับ กำลังวัตต์ที่ได้จะต้องเกิน100 วัตต์นะครับ3แอมป์ นะครับถ้า กำลัง การผลิตทาง AC ได้เกิน100 วัตต์ก็แสดงว่ามันผลิตไฟได้ปกตินะครับ ถ้ากำลังทาง DC ขออภัยกำลังการผลิตทาง AC ได้ไม่ถึง100 วัตต์ก็แสดงว่ามันยังไม่ปกติ มาดูกัน จ่ายไฟ จ่าย AC bypass run นะครับ โอเคเริ่มรันแล้วฮะลองดู จะเกิน100 วัตต์หรือเปล่า นี่นะครับ อยู่ที่105 วัตต์นะฮะสูงสุดลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ101 วัตต์ ตอนนี้ตัว MCU ปรับการทำงานแล้วนะฮะลองดูใหม่อีกทีนึงนะฮะ ดูการสวิงอีกรอบหนึ่งนะครับถ้ามันปรับแล้วมันจะไม่ถึงแล้วนะฮะ106 วัตต์นะครับ โอเค ก็แสดงว่ามันผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับคือ การผลิตไฟ ที่ผม limit กระแสไว้3แอมป์แรงดัน42โวลต์เนี่ยมันจะต้องได้เกิน100วัตต์นะครับก็กำลังวัตต์ที่ peak ไปสูงสุดก็คือ106วัตต์ ตอนนี้ปกติแล้วนะครับผลิตไฟได้ปกติก็ เดี๋ยวประกอบนะครับแล้วก็มาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆกันอีกรอบหนึ่ง ประกอบเสร็จแล้วนะครับก็เหมือนเดิม test ที่กำลังสูงๆนะครับ กระแสที่18แอมป์ แรงดัน42โวลต์ นะครับตอนนี้จ่าย ไฟ AC bypass นะครับ รัน โอเคเริ่มรันนะฮะเดี๋ยวลองดูกันว่าจะได้ถึง600วัตต์หรือเปล่านะครับ ถ้าได้ไม่ถึงก็แสดงว่ายังไม่ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าได้เกิน600วัตต์ก็แสดงว่าปกติแล้ว606วัตต์นะครับสูงสุด ตอนนี้ ตัวกริดไทมันปรับ การทำงานแล้วนะครับมันก็จะไม่ถึง600วัตต์แล้วต้องปิดแล้วเปิดใหม่อีกทีนึงนะฮะเพื่อดูกำลังวัตต์สูงสุด อีกรอบหนึ่งนะครับสูงสุดต้องเกิน600วัตต์นะครับ606วัตต์นะครับ พอมันสวิงขึ้นไปสูงสุดแล้วเนี่ย ตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์มันจะปรับการทำงาน ใหม่นะฮะมันก็จะ รักษาระดับแรงดันอยู่ที่ประมาณ33โวลต์นะครับ กำลังวัตต์ก็จะอยู่ประมาณ500กว่าๆนะครับ แต่กำลังวัตต์สูงสุดเนี่ย สวิงที่ขึ้นไปที่600นะครับก็แสดงว่าตอนนี้มันผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับ โอเคนะฮะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ งานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ 1000 วัตต์นะครับ2ตัวอาการที่เสีย ก็คือ เออร์เลอร์ไม่รันทั้ง2ตัวนะครับ MOSFET ช็อตฟิวขาดทั้ง2ตัวนะฮะ MOSFET ช็อตที่ตรงจุดเดียวกันด้วยนะครับ ก็เป็นเหมือนกันทั้ง2ตัวเลย ส่วนตัวนี้ยังสภาพยังใหม่อยู่เลยนะฮะฝุ่นก็ยังไม่ค่อยมีเลยแสดงว่า ก็ซื้อมาใช้ได้ไม่นานแล้วก็พังนะครับ โอเคเอาไว้เท่านี้นะฮะ ทดสอบไว้เท่านี้พอขั้ว power supply ร้อน นะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิป ผิดพลาดประการใดขออภัย เพื่อนๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ